ส่องภาพอันดากุลฑีราในวัย 15 ปี ยิ่งโตยิ่งสวยฉายแววความเป็นนางเอกเรียกได้ว่าเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวสำหรับอันดากุลฑีรา หากย้อนกลับไปหลายปีก่อนได้เข้าสู่วงการครั้งแรกในวัยเพียง 5 ขวบเท่านั้น และที่สำคัญยังมีผลงานละครร่วมกับพระเอกนางเอกชื่อดังอาทิเช่น บอยปกรณ์และเบลล่ารานี จากนั้นก็มีละครออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดมีรายงานว่าในไอจีส่วนตัวของน้องอันดา ได้โพสต์ภาพคู่กับพระเอกหนุ่มหมากปริญทำเอาหลายคนเข้ามาชื่นชมในความสวยกันเพียบ ซึ่งในวันนี้ทางเราก็มีภาพล่าสุดมาฝากเพื่อนๆกันด้วย ความสวยแบบนี้ในอนาคตจะต้องเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆอย่างแน่นอนจ้า